ຊ່ອງນີ້ສ້າງຂຶ້ນມາເພື່ອທ່ານຜູ້ຊົມ ຢ່າລືມກົດ Subscribe ແລະກົດກະດິ່ງໃຫ້ເດີ້.
ເຈົ້າສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ລົດໄຟລາວ-ຈີນ ເປັນລົດໄຟ E M U ຈະເປີດແລ່ນສອງຂະບວນຕໍ່ໃສ່ກັນ ດັ່ງທີ່ເຮົາຮູ້ຜ່ານມາກໍຄືບໍລິສັດລົດໄຟລາວ-ຈີນ ຖືວ່າໄດ້ມີການກໍ່ສ້າງສຳເລັດເສັດສິ້ນ ແລະໄດ້ເປີດນຳໃຊ້ໃນວັນທີ ສາມ ທັນວາ ປີ ສອງພັນຊາວເອັດ ທີ່ຜ່ານມາ ນອກຈາກນັ້ນກໍເຫັນໄດ້ວ່າມີຈຳນວນຜູ້ໂດຍສານ ແລະກໍຜູ້ທີ່ໃຫ້ຄວາມສົນໃຈໃນການນຳໃຊ້ລົດໄຟຄວາມໄວສູງ ເພື່ອເດີນທາງມຸ່ງໜ້າໄປທາງພາກເໜືອ ຫຼືວ່າຈາກທາງພາກເໜືອລົງມາທາງພາກກາງ ໂດຍສະເພາະແມ່ນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ກໍເຫັນໄດ້ວ່າມີຜູ້ຄົນມາໃຫ້ບໍລິການຢ່າງຫຼວງຫຼາຍ ແລະກໍເພີ່ມຂຶ້ນໃນແຕ່ລະມື້ ເຮັດໃຫ້ບໍລິສັດເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນ ມີແຜນທີ່ຈະເອົາລົດໄຟສອງຂະບວນມາຕໍ່ເຂົ້າກັນ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ເປັນຖ້ຽວດຽວ ຫຼືວ່າຂະບວນດຽວນັ້ນເອງ ອີງຕາມ ซี อาร์ ไอ รายงານໃຫ້ຮູ້ວ່າ ບໍລິສັດເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນຈຳກັດ ໄດ້ແຈ້ງໃຫ້ຊາບຫວ່າງບໍ່ດົນມານີ້ ຄືບໍລິສັດເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນຈຳກັດໄດ້ສຳເລັດການທົດລອງແລ່ນລົດໄຟ E M U ຂະບວນລ້ານຊ້າງ ສອງຂະບວນທີ່ວ່າຕໍ່ໃສ່ກັນ ແລະມີແຜນທີ່ຈະເປີດໃຫ້ບໍລິການໃນໄວໆນີ້ ເພື່ອເພີ່ມຄວາມຕ້ອງການທາງດ້ານການບໍລິການໃຫ້ແກ່ຜູ້ໂດຍສານທີ່ນຳໃຊ້ເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນ ລົດໄຟ E M U ສອງຂະບວນຕໍ່ໃສ່ກັນ ແມ່ນຮູບແບບໜຶ່ງທີ່ມັກນຳໃຊ້ໃນການບໍລິການຄື ເອົາຂະບວນລົດໄຟສອງຂະບວນມາເກາະໃສ່ກັນ ເຊິ່ງມີຈຸດດີຢູ່ບ່ອນວ່າ ໃນກໍລະນີທີ່ບໍ່ປ່ຽນເວລາໃນການແລ່ນລົດ ກໍສາມາດຂົນສົ່ງຜູ້ໂດຍສານໄດ້ເພີ່ມຂຶ້ນໜຶ່ງເທົ່າຕົວ ຖືວ່ານັບຕັ້ງແຕ່ການເປີດບໍລິການນຳໃຊ້ເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນເປັນຕົ້ນມາ ບໍລິສັດທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນໄດ້ນຳໃຊ້ຫຼາຍມາດຕະການເພື່ອຍົກສູງທາງດ້ານຄຸນນະພາບ ແລະກະການບໍລິການໃຫ້ກັບຜູ້ໂດຍສານໃຫ້ສູງຂຶ້ນ ເຊັ່ນ ເພີ່ມຖ້ຽວລົດຂະບວນລົດໄຟ ເພີ່ມເວລາຂາຍປີ້ລ່ວງໜ້າ ເພີ່ມບໍລິການການຂາຍຢູ່ຕ່າງຖິ່ນ ປັບປຸງຈຳນວນການຂາຍປີ້ ຕັ້ງຈຸດຂາຍປີ້ຢູ່ໃນຕົວເມືອງ ແລະອື່ນໆ ເລີ່ມແຕ່ເປີດບໍລິການເປັນຕົ້ນມາ ການຂົນສົ່ງຜູ້ໂດຍສານ ແລະສິນຄ້າຖືວ່າຕາມເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນໄດ້ມີສະພາບການຟົດຟື້ນ ລັດຖະບານ ແລະປະຊາຊົນກໍໄດ້ຮັບຮອງຢ່າງກວ້າງຂວາງ ນັບມາຮອດວັນທີ ເຈັດ ມີນານີ້ ເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນໄດ້ບໍລິການແລ່ນລົດໄຟ ລວມທັງໝົດແມ່ນ ໜຶ່ງຮ້ອຍເຈັດສິບສອງ ຂະບວນ ຖືວ່າໄປກັບ ໃນນັ້ນຂົນສົ່ງຜູ້ໂດຍສານສູງເຖິງ ໜຶ່ງແສນເຈັດສິບຫ້າພັນເກົ້າຮ້ອຍເຈັດສິບເຈັດ ເທື່ອຄົນ ສະເລ່ຍແລ້ວສາມາດຂົນສົ່ງຜູ້ໂດຍສານສູງສຸດບັນລຸເຖິງ ສາມພັນໜຶ່ງຮ້ອຍຫົກສິບ ຄົນຕໍ່ມື້ ແລະອັດຕາຜູ້ໂດຍສານທີ່ນຳໃຊ້ລົດໄຟແມ່ນສະເລ່ຍຢູ່ທີ່ ເຈັ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ทางรถไฟลาวจีน หรือว่าบริษัทรถไฟลาวจีน ก็กำลังเอาสองขบวนรถไฟ อี เอ็ม ยู หรือว่ารถไฟความไวสูงมาต่อใส่กัน เพื่อให้เป็นขบวนเดียวกัน ความหมายก็คือเที่ยวเดียวกัน ในวันเสาร์อาทิตย์ถือว่ามีผู้คนมาใช้บริการอย่างหลวงหลาย ฉะนั้นเพิ่นจึงเห็นได้ถึงความสำคัญของผู้โดยสาร ฉะนั้นเพิ่นจึงได้มีการต่อขบวนรถไฟเข้ากัน ตัวอย่างรถไฟคันหนึ่งสามารถบรรจุผู้โดยสารได้ถึงเจ็ดร้อยกว่าคน ถ้าหากว่าต่อเข้าใส่กันแล้วก็จะได้สูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย คนต่อเที่ยวเดียว อีกเทื่อหนึ่งยังมีผู้โดยสารยังสับสนและก็ยังบ่เข้าใจเกี่ยวกับ อ่า เบาะนั่งของรถไฟ เพราะว่ารถไฟนี่ก็เคยเว้าแล้วเทื่อหนึ่ง มันเป็นรถไฟที่ว่ามีสองหัว สมมุติว่าเราจะไปนครหลวงเวียงจันทน์ก็จะมีหัวจักรอีกอยู่เบื้องหนึ่ง และถ้าหากเราสิขึ้นไปทางภาคเหนือ ก็จะมีหัวจักรปิ้นไปทางภาคเหนือ ฉะนั้นรถไฟนี่แม่นคันหนึ่งจะมีอยู่สองหัวจักร หมายความว่ารถไฟนี่เมื่อฮอดถึงปลายทางแล้วบ่แม่นโค้งกลับคืนเพื่อว่าจะไปอีกจุดหนึ่ง อันนั้นบ่แม่น ฉะนั้นเกี่ยวกับเบาะนั่งก็เช่นเดียวกัน เบาะนั่งทั้งสองด้านแม่นว่าจะปิ้นหน้าเข้าหากัน แล้วก็มาจอดกันอยู่ระหว่างกลาง จะมีโต๊ะหนึ่ง ในเมื่อว่าถ้าเราจะเดินทางไปทาง อ่า สมมุติจากภาคเหนือที่จะมานครหลวงเวียงจันทน์ แน่นอนเราก็ต้องได้ปิ้นหน้า บางจุดบางมุม อ่า บางตั่งก็ถือว่าปิ้นหน้าเข้าไปทางนครหลวงเวียงจันทน์ และตรงกันข้ามอีกเบื้องหนึ่งก็จะต้องแม่นปิ้นหลังไปนครหลวงเวียงจันทน์ ท่านผู้ชมงงบ่ สรุปแล้วว่า รถไฟแม่นว่ามีจุดกลาง มีโต๊ะ และก็ปิ้นหน้าเข้าหากัน ฉะนั้นจะให้มันปิ้นหน้าไปเบื้องเดียวกันหมดแม่นเป็นไปบ่ได้ เพราะว่ารถไฟมันบ่สามารถที่จะโค้งกลับคืนได้ มีแต่ว่าไปหน้า มีแต่ให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราสิไปนครหลวงเวียงจันทน์ เพิ่นก็จะไปขับอยู่ส้นเบื้องหัวมุ่งปิ้นหน้าไปทางนครหลวงเวียงจันทน์ ถ้าจะไปทางภาคเหนือ เพิ่นก็จะย้ายไปขับอยู่เบื้องหัวที่จะไปทางภาคเหนือ เข้าใจเนาะท่านผู้ชม ถือว่าแจ่มแจ้งมานี่ สำหรับผู้ที่ยังบ่ทันเข้าใจดอกว่า เจ้าถือว่านี่ก็เป็นข่าวคราวที่ค่อนข้างว่า อ่า ดีๆ ให้ความสำคัญโดยเฉพาะแม่นผู้ที่ไปยืนแถวรอคิวเพื่อซื้อปี้ โดยที่ผ่านมานี่เราซื้อปี้ไว้ตั้งเป็น สองสาม มื้อก็จั่งสิได้ขี่ เพราะว่าคนมันหลาย ฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้ขี่ภายในมื้อเดียว ก็เบิ่งตามตัวจริงเนาะท่านผู้ชม รับรองถ้าหากเปิดประเทศนี่ ผู้คนยิ่งจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะแม่นนักท่องเที่ยวจากประเทศไทย จากประเทศมาเล สิงคโปร์ ที่ว่าจะมาท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศลาว หรือว่ามีแผนที่จะเดินทางไปประเทศจีน แน่นอนก็ต้องได้มาใช้นำใช้เส้นทางรถไฟลาวจีนแห่งนี้ เพื่อว่าหยัง เพื่อว่าเป็นจุดอยากทดลองขี่รถไฟลาวจีนว่าเป็นแนวใด ເພາະວ່າພູມສັນຖານເສັ້ນທາງລົດໄຟທີ່ແລ່ນຜ່ານ ລົດໄຟທີ່ແລ່ນຜ່ານນີ້ຖືວ່າມີແຕ່ເປັນຫ້ວຍຮ່ອງ ພູຜາປ່າດົງ ວິວທິວທັດທຳມະຊາດທີ່ສວຍງາມ ນອກຈາກນັ້ນກໍຍັງມີເມືອງທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍໆເມືອງເລາະລຽບຕາມເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງເມືອງວັງວຽງຈັ່ງຊີ້ ເປັນຈຸດນິຍົມຂອງການທ່ອງທ່ຽວ ເມືອງຫຼວງພະບາງ ເມືອງໄຊ ອຸດົມໄຊ ນ້ຳກັດ ຍໍລະປາ ບໍ່ເຕັນ ຮອດສະຖານີບໍ່ເຕັນກໍສາມາດໄປທ່ອງທ່ຽວຢູ່ທີ່ແຂວງໃກ້ຄຽງ ນັ້ນກໍຄືແຂວງຜົ້ງສາລີ ທ່ອງທ່ຽວທຳມະຊາດ ປະຊາຊົນທ່ອງທ່ຽວ ອ່າ ສະຖານທີ່ຕ່າງໆກໍມີຫຼາຍບ່ອນນະທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍເຮັດໃຫ້ເຮົາມີຄວາມ ອ່າ ອີ່ມໜຳສຳລານໃນທາງທຳມະຊາດ ແລະນອກຈາກນັ້ນກໍຂ້າມຊາຍແດນໄປທີ່ຢຸນນານ ຫຼືວ່າໄປທີ່ສິບສອງປັນນາ ເພື່ອມຸ່ງໜ້າໄປດິນແຂວງຢຸນນານຂອງ ສປ ຈີນ ອ່າ ຫຼືວ່າເຂົ້າໄປທາງພາກກາງຂອງປະເທດຈີນ ໄປຕໍ່ໃສ່ ອ່າ ຂົວ ຂົວມິດຕະພາບລະຫວ່າງຈີນ-ຣັດເຊຍທີ່ເພິ່ນກໍ່ສ້າງສຳເລັດ ແລະເປີດນຳໃຊ້ແລ້ວ ອັນນີ້ຄືວ່າເຮົາສາມາດໄປໄດ້ຕາມເສັ້ນທາງນີ້ຈົນຮອດຢູໂຣບພຸ້ນ ຖືວ່າສາມາດນຳໃຊ້ລົດໄຟລາວ-ຈີນຂຶ້ນຈາກນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເຮົາກໍມຸ່ງໜ້າໄປໄດ້ສະບາຍສະບາຍເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ເອົາລະ ມີແຕ່ກຽມຈິດກຽມໃຈ ບໍ່ມີໂຄວິດເປີດປະເທດຍາມໃດເຂົ້າຫາກັນ ຮັບຮອງວ່າປະເທດລາວກໍຈະມີນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົ້າມາທ່ຽວຫຼາຍທີ່ສຸດອີກປີໜຶ່ງ ແລະກໍຈະສ້າງລາຍໄດ້ເປັນກອບເປັນກຳໃຫ້ກັບປະເທດຊາດບ້ານເມືອງ ໃຫ້ກັບພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນ ພໍ່ຄ້າຊາວຂາຍ ສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວຫຍັງຕ່າງໆ ກໍຖືວ່າຈະພົ້ນເດັ່ນ ຈະມີຄວາມຄຶກຄື້ນ ແລະນອກຈາກນັ້ນປະເທດທີ່ເຂົ້າຮ່ວມໂຄງການຢູ່ທີ່ແລວຕາມເສັ້ນທາງລົດໄຟຮ່ວມກັນກໍຈະໄດ້ຮັບອານິສົງ ກໍຈະມີ ອ່າ ບົດບາດຕ່າງຝ່າຍຕ່າງວິນເຊັ່ນດຽວກັນ ສະນັ້ນຫວັງຢ່າງຍິ່ງວ່າໂຄວິດນີ້ມັນຈະໝົດໄປໂດຍໄວ ເພື່ອຈະເຮັດໃຫ້ສະພາວະຂອງໂລກເຮົາໄດ້ມີການ ອ່າ ທ່ອງທ່ຽວຢ່າງຟົດຟື້ນ ສິ່ງສຳຄັນທີ່ສຸດທ່ານຜູ້ຊົມ ໃນປັດຈຸບັນນີ້ເກີດສົງຄາມ ເຮົາກໍຂໍໃຫ້ຍຸຕິລົງດ້ວຍດີ ແລະກໍຂໍເອົາໃຈຊ່ວຍ ຢາກໃຫ້ມີສັນຕິພາບທີ່ດີຢູ່ໃນໂລກຂອງເຮົານີ້ ຂໍຂອບໃຈສຳລັບການຕິດຕາມຮັບຊົມ ສະບາຍດີ
ຂອບໃຈທີ່ທ່ານຕິດຕາມຮັບຊົມ ຂອບໃຈທີ່ທ່ານກົດ Subscribe YouTube ຂອບໃຈທີ່ທ່ານກົດຕິດຕາມ Facebook Page KINOY Channel.